สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้อีเวนต์ใหม่ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันมีชื่อว่าคฑาน้ำแข็งนะ จี้สุดแกร่งกลับมาอีกครั้ง จะมีอะไรเหมาะสมจับกับเจ้าหญิงน้ำแข็งเกนด้าไปมากกว่านี้ เป็นจี้ที่เหมาะสำหรับเจ้าหญิงเกนด้านะ เหมาะหรอ ถ้าเหมาะงั้นก็ต้องเป็นความสามารถคล้ายๆแปลนจรวดใช่ไหม เข้าไปดูกัน ความสามารถเขาบอกว่าเมื่อสร้างขึ้นโดยตรง ยกเว้นท่องเที่ยวจะมีโอกาส 23% อัปเดตแลนด์มาร์คทั้งหมดในแถวเดียวกัน เป็นแลนด์มาร์คและทอยเต๋าอีกครั้ง ไม่มีเอฟเฟกต์ double เหมาะเหรอ เหมาะเหรอครับ เขาบอกว่าเหมาะกับเจ้าหญิงเกนด้า ไม่เหมาะเลย ถ้าเจ้าหญิงเกนด้าเนี่ยจี้ที่คิดว่าเหมาะนะ ก็คือแปลงจรวดครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงจรวดธรรมดา แปลงสปริง หรือจะเป็นแปลงจรวดเวล่า ที่เด้งไปแลนด์มาร์คตัวเอง เอ้ย เด้งลงเมืองตัวเองแล้วสร้างแลนด์มาร์ค จะเป็นจี้ที่เหมาะมาก แต่อันนี้มันสร้างแลนด์มาร์คคล้ายๆแปลงลอยฟ้า หรือแปลงคอนโดน้ำ เดี๋ยวนะ จี้นี้ถือว่าน่าหาไหมเนี่ย ไม่ค่อยน่าหานะ เนี่ย แปลงคอนโดน้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์ 23 เท่ากัน แถมอันนี้สร้างคู่ขี้ด้วย ใครมีอันนี้แล้วก็ไม่ต้องเอา ไม่ต้องทำหรอกอีเวนต์ แต่ยังไงล่ะ เขามี2อันนี้มาด้วยนะสิ ใช่ไหม เราไปดูวิธีการตามหา วิธีการตามหาก็ต้องตามหาเป็นกีบธนบัตร แล้วก็ปราสาทน้ำแข็ง เหรียญอย่างละ3อัน ส่วนปราสาทน้ำแข็ง ล็อกอินจะได้ ล็อกอินเข้ามาเนี่ย ก็จะได้มา1อันแล้วนะ โอเค อย่างละ3อันเอามาแลกเป็นคฑาน้ำแข็ง ส่วนเครื่องขยายหลุมดำก็เหมือนกันไหมเนี่ย เหมือนกันนะ เอามาแลกเป็นเครื่องขยายแรงโน้มถ่วงก็เหมือนกัน เอามาแลกเป็นเครื่องขยายหลุมดำกับเครื่องขยายแรงโน้มถ่วง ก็สะสม3อันแล้วก็เลือกเลยจะเอาไหน แนะนำ ใครมี เลไลไว้เลไล หรือจี้พวกสายแท็กซี่แนะนำอันนี้เลย ที่ยังไม่มีมุดหลุมแนะนำอันนี้ ส่วน ใครมีพวกสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงอย่างเช่นพระสุธน เนวนาที่ถูกบุก ราชินีเพลงล็อก ชูชูแนะนำอันนี้ครับ เอาไว้ดูดศัตรูนะ โอเค แล้วก็เป็นเหรียญ3อัน เอามาแลกเป็นจี้เครื่องราง top 10ดังนี้ คฑาน้ำแข็ง หมีอโลฮา เครื่องขยายหลุมดำแม่นยำ เครื่องขยายแม่เหล็กไฟฟ้า หมวกเทพเจ้าลา อุปกรณ์แข็งแบบไกเซอร์ แกนแม่เหล็กรีโมท เครื่องขยายหลุมดำ อุปกรณ์แข็งแบบสยองขวัญ และก็คู่มือไกด์สู่นรก แล้วก็เป็น ปีกธนบัตร เอามาแลกเป็นออฟแสน ซ้ำได้วัตถุดิบไม่หายไป โอเค เดี๋ยวเราไปดู ออฟกันดีกว่าว่ามันมีออฟอะไรนะ ก็อีเวนต์นี้มีอีเวนต์รวมก็อย่างที่บอกไปแล้ว บอกไปหรือยังจำไม่ได้อ่ะ ก็มีโอกาสได้ปราสาทน้ำแข็งกับ กีบธนบัตร ให้เดาเลยนะ สิ่งที่หายากก็คือปราสาทน้ำแข็งกับกีบธนบัตรนี่แหละ เราไปดูออฟที่เข้ามาใหม่ เอ้า อะไร อะไรเนี่ย เอ้า บ้า อะไรครับ <laughs> คืออะไร มัน ล่นลงไปได้ไง อันนี้ผมไม่รู้นะ ล่นลงไปได้ไงวะ โอเค ก็เลื่อนอยู่ดีๆ สุดแล้วเหรอ ไหนล่ะ ยังไม่สุดนี่ อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะ อันนี้นะครับ ออฟมันก็มีประกอบด้วยเพิ่มคุมเต่าดับเบิล แล้วก็ สลายการ์ดนางฟ้าออกเกาะ85 ป้องกันการโจมตี 50 มุดหลุมดำ 20 มุดหลุม แล้วก็เป็นเครื่องสร้าง เมื่อสร้างแลนด์มาร์คอัปเดต 70% สุ่มค่าพันทาย โอเค สำหรับออฟก็ประมาณนี้ อีเวนต์นี้มีอะไรมาขายหรือยังไง เราไปดูในประกาศกันดีกว่า ประกาศนะ เรามาดูกันก่อน จะได้เข้าใจตรงกันเนาะ โอเค กด โอเค กดแล้ว ไหนดูซิ อ๋อ ถ้ามีครบทั้ง3อัน ถ้าเราปิด 3G เราถึงจะได้300เพชรนะ เดี๋ยวก่อน มีอะไรไหม ไหน อะไร อ๋อ อันนี้ตามปกติอยู่แล้ว โอเค อีเวนต์ประจำสัปดาห์ อ๋อ ล็อกอินเราก็จะได้ลูกปัดในตำนานทุกวันเลยนะ โอเค แล้วก็จะเป็นชนะวิกตอรี่หัตถเทพซีซั่น2เหรอ รับ 20 เพชร วันที่ 11 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม โปรโมชั่น มีโปรโมชั่นอะไรมาขายที่ 900 เพชรนี่อะไรอะ เกาะล้านเวล2ขายแพงจังวะ 900 เพชร เกาะล้าน เดี๋ยวเราไปดูความสามารถของแสงแห่งเกียรติยศเกาะล้านก่อน อะไรวะตั้ง 900 เพชรแพงจัง มันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ออกเกาะ 100% ไง นะ เดี๋ยวย่อเล็กอีกเป็นอะไร ไม่อยู่ก็เล็กลงเอง บ้าหรือเปล่า อ้าว ถึงยังเนี่ย นี่ไง คืออะไร ก็มี เฮ้ย ออฟใหม่ ออฟใหม่ครับทุกคน เนี่ย มันจะมี skill เพิ่มเข้ามาเนี่ย คือ เมื่อฝ่ายตรงข้าม ผ่านฉันเที่ยวรอบโลกจะถูกบังคับไปยังเกาะล้าง 60% เนี่ย ออฟแบบเกาหลีมาแล้วนะ มันเป็นออฟของเกาหลีนะเนี่ย ไทยยังไม่เคยมีนะ เพิ่งมีนี่แหละ 60% อย่างเช่น เรายืนอยู่เขาเที่ยวรอบโลกผ่านเราก็จะเด้งไปเกาะล้างเลยอะ 900 เพชรถือว่าน่าซื้อไหมเนี่ย เพชรก็มีอยู่แค่ 4,550 โอเค ไปดูที่ร้านค้า ไม่เปิด ไม่เปิดก็ไม่ซื้อ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวจบไปเพียงเท่านี้นะครับ มาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปต่อไปจะเป็นการเปิดของดองทั้งหมดเลย มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง สวัสดีทุกคนครับ